สวัสดีครับ อี พี นี้นะฮะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวจะผมจะทำคลิปสั้นๆ มานอนเต็นท์นะฮะ นี่เลยบรรยากาศ นะฮะ นู่นข้างหน้าจะเป็นทะเลนะทุกคน นี่เลย ตอนนี้เรากางเต็นท์กันเลยเสร็จแล้วนะฮะ บรรยากาศข้างหลังเป็นสวนยางนะครับ ที่บ้านผมเอง นะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วันนี้เรามากางเต็นท์ แบบ ชิลๆนะฮะ นู่น เดี๋ยวคืนนี้จะพาไปชมบรรยากาศกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ตอนรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้ด้วย แต่วันนี้เรามานะฮะ นู่นข้างบนนะฮะ มีฝน นะครับ มีฝนตั้งเคล้าไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า แต่ว่าเช็คจาก กรมอุตุแล้วนะครับ บอกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ค่อยน่า กลัวเท่าไหร่ น่าจะไม่ตกนะฮะ สมาชิกวันนี้มากางเต็นท์ก็มีน้องสนด้วยนะทุกคน นี่เลย เย้ น้องสนนะครับ ใครเป็น เอฟ ซี น้องสนนะ คอมเมนต์มาได้นะฮะ อยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับน้องสนนะ บอกได้ อยากให้แกล้งอะไรนะ บอกได้เลย <laughs> เออ
ค่อยเบ็ดนี่ ยิบเดียววันนั้น อ่ายิบนี่
ตอนนี้ก็ กินอิ่มแล้วนะทุกคน อ้าย นี่คือบรรยากาศตอนค่ำๆนะฮะ เราทำซุกี้เนื้อกระทะกินกันนะฮะ <laughs> โอ้ยคืนนี้นอนนี่เหรอ <laughs> รอบนี้น้องอิฟก็ติดมานะฮะ สวัสดีตอนเช้าฮะ โอ้ย คือนอนหลับสบายมาก โชคดีที่เมื่อคืนฝนไม่ตกนะฮะ แต่ว่าตอนเช้านี้เหมือนกับ ฝน ตั้งเขาจะตกนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเคลียร์เต็นท์ก่อนดีกว่า ครับผมก็ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิป แนวกางเต็นท์นะครับก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะและนี่คือบรรยากาศที่ผมมากางเต็นท์ที่นี่หนึ่งคืน นู่น รอบๆก็จะ เต็มไปด้วย ต้นยาง <laughs> แล้วก็ภูเขา เอาเป็นว่า อี พี นี้ ผมต้องลาทุกคนไปก่อน เราเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ
ยิบ
นอนเต๊นท์